กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุมครับ มื้อนี้กระผมคนบ่มีเวียกครับก็อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ หรือสถานีกลางบางซื่อครับ สถานีรถไฟครับมื้อนี้ผมสิมาโชว์พ่อแม่พี่น้องครับว่าพอเฮามาฮอดสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อน่ะเฮาสิไปซื้อตั๋วแล้วขึ้นรถไฟหม้องใดมาเบิ่งกันครับ ผมก็สิขออนุญาตเริ่มจากหม้องรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงิน MRT นี่เด้อครับ อันนี้นี่ครับมันสิป้ายขึ้นอยู่หม้องนี้ครับ ผมก็ขึ้นมาจากหม้องนี้ครับ ที่เขาเจ้ากำลังขึ้นมาอยู่น่ะ แล้วหลังจากนั้นครับพอเฮาขึ้นมาเสร็จแล้วให้เฮาเลี้ยวซ้ายมาหม้องนี้ครับ เห็นบ่ครับมันก็จะเป็นเคาน์เตอร์ขายตั๋วอยู่ตอนหน้าครับ อันนี้มันจะเป็นรอบรถบ่ครับ ในขณะนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 50 กว่าๆแล้วครับ ผมก็สิทำการซื้อตั๋วครับ กับรถเร็วขบวนที่ 141 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีครับ ผมก็สิไปลงชุมทางแก่งคอยครับเฮ้ยเขาก็ย่างมาหม้องนี้ครับ สวัสดีครับไปแก่งคอยคนหนึ่งครับผม
ไปแก่งคอย
ครับผมนี่ครับ อันนี้เราสามารถชำระเงินได้สองวิธีครับ มีชำระเงินแบบปกติครับเงินสด หรือคันผู้ใดสะดวกสแกนก็จ่ายเป็น True Money Wallet ได้ครับ
พอดีนะครับ
ครับผม
ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว ขอบคุณครับแก่งคอยรอบ5 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ
ครับผม
ได้เลยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับตรงประตูไหนครับ
เดี๋ยวไปหาพนักงานสีเขียวตรงนั้นนะครับแล้วก็ได้เลย
อ๋อครับผมขอบคุณครับ ในขณะนี้เขาก็ได้ตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตั๋วสีขาวบอกขบวนรถเร็วที่ 141 ครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปลงชุมทางแก่งคอยเนี่ย50 บาทครับ แต่ว่าสุดปลายทางเนี่ยก็สิเป็นอุบลราชธานีครับ ได้ชั้น 3รถพัดลมที่นั่ง 12อาคารที่ 12 ที่นั่ง 65 ครับ โอ้ ตู้ท้ายๆครับ หลังจากนั้นครับเขาก็ย่างหันหลังออกมาจากทางเคาน์เตอร์ครับ เพิ่นบอกว่ามาหาหมองพี่พนักงานสีเขียวครับอ้อประตูหมองนี้ครับทางขึ้นหมองนี้อ้ออันเด้ครับเมื่อมีป้ายโชว์หมองนี้ครับ141ครับผมปลายทางอุบลราชธานี ถูกต้องครับผมขึ้นไปเลย141ขึ้นตรงนี้ไหมครับ
ได้ค่ะขึ้นได้
อ๋อครับผม
ขอดูตั๋วเลย
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคผู้โดยสารขึ้นบันไดเลื่อนไปนะคะ รถไฟจอดอยู่ชานชาลาที่1เดินซ้ายมือประมาณ100 เมตรเจอรถไฟเลย
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผมชานชาลาที่1ครับ มีบันไดเลื่อนให้ขึ้นนะครับ ไปแล้วเด้อรถไฟสิออกแล้วเออเอ้ยจับโมงแล้วเนาะ52 นาทีแล้วเออทันอยู่ดอกทันทันทัน ก่อนที่สิขึ้นรถไฟเนี่ย ถามพนักงานซุเทื่อก่อนนะครับ เพราะว่ามันสิบ่ได้จอดอยู่ในชานชาลากันซุมื้อครับ ในขณะนี้แล้วครับ เฮาก็ขึ้นมาฮอดที่ชานชาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นบอกว่าให้ย่างตรงไปอีกประมาณ 100 เมตรครับ ก็สิฮอดหม่องรถไฟจอดนะครับ อยู่ชานชาลาที่ 1 ส่วนทางขวามือนี่ก็สิเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ กำลังเข้าเทียบจอดนะครับ ก็จะเป็นรถไฟฟ้าที่เดินทางในระยะทางสั้นๆ ครับ ว้าย 100 เมตรคือไกลเนาะ คือเดี๋ยวบ่ได้เห็นดากรถไฟ ปาด มีไฟระยิบระยับ เอ้า บุ้ย คือย่างไกลแท้ ว้าย ไกลเติบพุ้นแล้วเนี่ย ปาด รู้สึกว่ามีหมอลำครับพี่น้อง โอ้ หมอลำซิ่งครับ อยู่หน้าสถานีรถไฟ ปาดจิโถ โอ้ย ใจหนึ่งก็อยากกลับบ้าน อีกใจหนึ่งผมก็อยากเที่ยวหมอลำซิ่งก่อน โอ้ย เอาไว้โอกาสหน้านะครับ โอกาสหลังพ้อกันใหม่ครับ มื้อสั้นวันดี ในตอนนี้กับผมก็ขอขึ้นรถไฟก่อนครับ เดี๋ยวสิบ่ทัน ที่เพิ่นบอกว่า 100 เมตร รถไฟสิจอดอยู่ทางซ้ายมือ ผมว่ามันบ่แม่น 100 เมตรเด้ มันเป็น 300 กว่าเมตรพุ้นเด้ ตั้งแต่ที่ย่างมา อันนี้ครับ เห็นดากไวๆ แล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิไปขึ้นครับ โอเคครับ ในตอนนี้ผมก็ย่างมาฮอดรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เฮาก็ต้องมาย่างหาตู้ขบวนกันครับ ว่าเฮาอยู่ตู้ใด ส่วนของผมเนี่ยก็คันที่ 12 นะครับ วิธีเบิ่งว่ามันคันที่ใดนะครับ เพิ่นก็สิมีป้ายตั้งอยู่หม่องนี้ครับ เขียนว่า คันที่ 12 ครับ car number 12 นะครับ แล้วก็สิมีอันอยู่ข้างโบกี้นี่ครับ รถคันที่ 12 กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีครับ เมื่อพร้อมแล้วเฮาขึ้นไปหาหม่องนั่งได้ครับ ที่นั่ง 65 ครับผม ไป เฮาเข้าไปเลือกเบิ่งหม่องนั่งนำกันครับ ตู้ 12 เลี้ยวซ้าย เออ เอา เปิดบ่ได้ โอ้ เข้าเกือบบ่ล้ม
นอนแล้วครับ ผมนอนแล้ว ผมบ่ฮู้เรื่องแล้ว
อันเด้อ 65 โอเคครับ ใส่หม่องใดล่ะ เอา โฟกัสทำไมกล้อง 65 ครับผม นี่ครับ ที่นั่งริมหน้าต่าง 65 กลาง 66 ทางเดิน 86 ครับ ผมก็จะต้องนั่งติดหน้าต่างครับ หม่องนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นภายในตัวขบวนรถครับ อยู่ตู้ท้ายครับ ค่อนข้างที่จะมืดอยู่พอสมควรครับ คันผู้ใดร้อนก็ทำการเปิดหน้าต่างได้ครับผม หรือว่าสิเปิดพัดลมนำก็ได้ครับ นี่ครับ คันโยกครับ โยกขึ้นโยกลงครับ เปิดปิด นี่ครับ นอกจากนี้ครับ เราก็สามารถเอากระเป๋าเอาสัมภาระวางไว้หม่องวางเทิงหัวเราได้ครับ แต่คันผู้ใดของหลายเนี่ย มันสิมีค่าสัมภาระตื่มเด้อ อันนี้ก็สิพาไปเบิ่งห้องน้ำครับ ประตูห้องน้ำก็สิเป็นประตูแบบเลื่อนปุ๊บสไลด์เปิดปิดจั่งซี้ บางรุ่นก็สิซุกเข้าซุกออกครับ โอ้ น้ำไหลสะดวกดีครับ อ่างล้างมือ มีหน้าต่างห้องน้ำพร้อม นอกจากนี้ก็มีส้วมครับ ยามเราสิใช้งานเราก็เปิดก๊อกน้ำหั้นครับ แล้วก็ปิด เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ครับ ผมก็ได้มานั่งประจำที่นะครับ เบิ่งสภาพคนที่สิเดินทางไกลครับ ในขณะนี้ ขบวนรถเร็วที่ 141 ก็ได้เคลื่อนออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้แหละเนาะครับ สำหรับวิธีการขึ้นรถไฟ ซื้อตั๋วรถไฟอยู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมา ณ ที่นี้เด้อครับ ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตามรับชมครับ